ขั้นแรกของการทำจิตรกรรมไทยลายรดน้ำนะครับ ขั้นที่1ก็คือการลอกลายนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มทำจิตรกรรมไทยลายรดน้ำครับ เราต้องเลือกแบบมาก่อน พอหลังจากที่เราได้แบบมาครับ เราทำการซีล็อก อันนี้พูดถึงกรณีที่จะทำการลอกลายนะครับ เราจะต้องทำการซีล็อกจะเป็นสีก็ได้หรือขาวดำก็ได้ ให้มันมีขนาดเท่ากับ กระดาษจริงหรือกระดาษ100 ปอนด์ที่เราจะใช้เพื่อการง่ายต่อการลอกลาย
หลังจากนั้นนะครับเราต้องเตรียมกระดาษ100 ปอนด์นะครับ โดยปกติแล้วจะใช้กระดาษ100 ปอนด์ขนาด A3 นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า A4 และเราจะต้องทำการเตรียม ลงพื้นหลังด้วยสีทอง สีทองนี่จะใช้เป็น สีทองอะคริลิกหรือสีทองโปสเตอร์ก็ได้นะครับ ลงจนเต็มหน้ากระดาษขนาด A3 แล้วเราค่อย นำแบบที่เราทำการซีล็อกมานะครับ นำ 2B หรือ EE ฝนด้านหลังให้เป็นสีดำทั้งหมด นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำแบบ แปะลงบนกระดาษ100 ปอนด์ที่เราเตรียมไว้ คำว่าเตรียมไว้ก็คือทาสีทองเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วเราค่อยทำการใช้วัตถุปลายแหลมหรือปากกาก็ได้นะครับ กดตามลาย หลังจากนั้นภาพที่ปรากฏออกมา มันก็จะ ลายมันก็จะติดอยู่ของกระดาษ100 ปอนด์นะครับ ขั้นที่2นะครับคือการถมดำนะครับ เราจะใช้สีโปสเตอร์สีดำหรือสีอะคริลิกสีดำหรือเราจะใช้หมึกจีนก็ได้นะครับ แต่ข้อสำคัญคือเราจะใช้ลักษณะของพู่กันที่มีหัว ปลายแหลมหรือหัวเล็กนะครับ ในการถมดำตามลายที่เราทำการลอกไว้นะครับ ในส่วนของการถมดำนั้นเราจะถมดำลงบนกระดาษ100 ปอนด์ที่เราทำการลอกลายเอาไว้นะครับ ตาม เส้นที่มันเกิดขึ้นตามลายที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในขั้นตอนการถมดำต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่างานมันจะสวยไม่สวยมันขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้ เราจะต้องใจเย็นในการนำพู่กันที่จุ่มสีดำ ค่อยๆทำการถมดำเพื่อให้สีทองที่มันอยู่ด้านหลังนะครับ มันจะโดดเด่นขึ้นมาแล้วมันจะสวยขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่3ครับคือการตัดเส้นหรือการเก็บรายละเอียดนะครับเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมมาจากภาพหรือแบบของเราจะทำให้เหมือนแบบก็ได้นะครับหรือเราจะทำการต่อเติมเพิ่มเติมตามจินตนาการของเราเพื่อให้งานจิตรกรรมไทยลายรดน้ำนะครับเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ออกมามีความวิจิตรและสวยงามนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องทำการเช็ครายละเอียดนะครับว่าตรงไหนเราลืม ในการถมดำตรงไหนเราลืมทำการตัดเส้นนะครับหลังจากที่เราเช็คงานของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการแกะนิโต้ออกทั้ง4มุมในส่วนของจิตรกรรมไทยลายรดน้ำนะครับก็เสร็จสิ้น ในขั้นตอนนี้ครับ